สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อยวันนี้นะครับผมจะมาเล่าภาพยนตร์ดราม่าระทึกขวัญสุดจิตตกเรื่องหนึ่งครับที่เป็นเรื่องราวของหญิงสาวชาวไอร์แลนด์ที่มีเสียงร้องอันไพเราะดังนกน้อย Nightingale ซึ่งเธออาศัยอยู่อย่างเรียบง่ายกับสามีและลูกในชนบทกระทั่งในวันหนึ่งที่เธอถูกเรียกตัวให้ไปรับใช้เหล่าบรรดานายทหารชาวอังกฤษที่บุกเข้ามายึดดินแดนแห่งนี้ แคร์ได้ใช้เสียงร้องของเธอเพื่อขับกล่อมคนที่อยู่ภายในงานให้รู้สึกมีความสุข ก่อนที่เธอจะถูกฮาวิสนายทหารชาวอังกฤษเรียกตัวแคร์ไปยังห้องพักของเขาและเสนอเงินให้กับเธอจำนวนหนึ่งเพื่อแลกกับตัวของแคร์ แต่ด้วยความซื่อสัตย์ที่มีต่อสามีจึงทำให้แคร์ปฏิเสธเงินจำนวนนั้นไป ฮาวิสที่รู้สึกเสียหน้าจึงได้ลงมือย่ำยีแคร์ในคืนนั้นมิหนำซ้ำยังให้พวกลูกน้องของตัวเองรุมย่ำยีเธออีกด้วยแคร์ที่หอบร่างที่บอบช้ำของตัวเองมาถึงบ้านและไม่กล้าบอกความจริงกับสามีของตัวเองเพราะเกรงว่าเขานั้นจะกลับไปเอาเรื่องพวกทหารซึ่งสามีของแคร์ก็ได้ชักชวนเธอและลูกอพยพไปจากที่นี่แล้วไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ซึ่งก่อนหน้านั้นพวกเขาจำเป็นต้องใช้หนังสือเดินทางด้วย เช้าวันต่อมาสามีของแคร์ได้เดินเข้าไปคุยกับฮาวิสเพื่อขอหนังสือเดินทางกับเขาแต่ฮาวิสนั้นกลับไม่ยอมมอบให้แต่โดยดีมิหนำซ้ำยังเอาเรื่องที่ตนเองและพรรคพวกรุมย่ำยีแคร์ในคืนนั้นเอามาเล่าให้สามีของแคร์ฟังด้วยทีท่าที่ดูสะใจ สามีของแคร์ที่ได้รู้ความจริงที่เกิดขึ้นกับภรรยาของตัวเองจึงอดทนอีกต่อไปไม่ไหวเขาจึงได้พุ่งเข้าไปชกหน้าฮาวิสหลายต่อหลายหมัด ขณะที่เหตุการณ์กำลังวุ่นวายอยู่นั้นท่านนายพลก็ได้เข้ามาเห็นเหตุการณ์พอดีเลยออกคำสั่งให้ฮาวิสตามไปพบเขาที่ห้องโดยด่วน นายพลรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเขาจึงได้บอกกับฮาวิสว่าเขาคงเซ็นอนุมัติเลื่อนยศให้กับฮาวิสไม่ได้เนื่องจากพฤติกรรมของตัวฮาวิสเองแต่แทนที่ฮาวิสจะรู้สึกสำนึกมันกลับท้าทายผู้บัญชาการกลับไปว่าตนนั้นจะออกเดินทางไปกับลูกน้องด้วยตัวเองโดยที่ไม่สนใจว่าผู้บัญชาการนั้นจะเซ็นอนุมัติหรือไม่ยังไงซะเขาก็ต้องการที่จะไปประจำการอยู่ที่ชายแดนเหนือและในคืนก่อนหน้าที่ฮาวิสจะออกเดินทางพวกมันได้บุกเข้าไปที่บ้านของแคร์และลงมือย่ำยีเธอก่อนที่จะลงมือฆ่าสามีและลูกของเธอและปล่อยร่างที่บอบช้ำของแคร์ทิ้งเอาไว้แล้วหนีไป เมื่อแคร์ตื่นขึ้นมาในตอนเช้าอีกครั้งเธอคิดว่าเรื่องเมื่อคืนคงเป็นเพียงแค่ความฝัน แต่เมื่อแคร์หันหน้ากลับไปดูที่พื้นเธอก็พบว่าทุกสิ่งทุกอย่างได้เกิดขึ้นจริงสามีของเธอและลูกน้อยนอนตายอยู่ที่พื้นแคร์รู้สึกสะเทือนใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมากเธอจึงนั่งร้องไห้แทบขาดใจอยู่เพียงลำพังเธอได้สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างที่มีค่าในชีวิตของเธอไปหมดแล้วจากจิตใจที่บอบช้ำได้แปรเปลี่ยนเป็นความโกรธแค้น แคร์จึงได้ตัดสินใจอุ้มศพลูกของเธอไปร้องเรียนต่อกองทัพอังกฤษว่าครอบครัวของเธอนั้นถูกพวกของฮาวิททำร้ายร่างกายและฆ่าจนตายแต่ทางกองทัพอังกฤษกลับไม่ช่วยเหลืออะไรเธอเลยแม้แต่น้อยเพราะพวกของฮาวิทนั้นไม่ได้ขึ้นตรงกับสังกัดพวกเขาอีกต่อไปแล้วแคร์ที่ได้รับคำตอบกลับมาแบบนั้นจึงนำศพของลูกไปฝากให้เพื่อนสามีช่วยฝังและบอกกับเขาว่าตัวเองนั้นจะออกตามล่าและแก้แค้นไอ้สารเลวพวกนั้นโดยที่ไม่ฟังคำห้ามปรามของเพื่อนสามีเลยแม้แต่น้อย และเมื่อเขาเห็นว่าห้ามไปยังไงก็คงรั้งแคร์เอาไว้ไม่ได้เพื่อนสามีของแคลร์จึงสั่งให้บิลลี่เป็นคนนำทางให้แคร์โดยมีข้อแลกเปลี่ยนเป็นเงินจำนวนหนึ่ง ซึ่งแคร์ก็โกหกบิลลี่ว่าเธอต้องการไปตามหาตัวของสามีที่ออกเดินทางขึ้นเหนือไปแล้วยังไม่ได้ข่าวคราวกลับมาบิลลี่จึงยอมตกลงที่จะช่วยนำทางให้เธอ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้แกะรอยเท้าของพวกฮาวิทและออกเดินทางไปด้วยกันแต่เส้นทางที่จะขึ้นเหนือไปนั้นมันเต็มไปด้วยอันตรายทั้งจากพวกทหารและคนผิวดำที่โดนขับไล่พื้นที่ตลอดเส้นทางที่ทั้งสองคนได้เดินผ่านไปนั้นล้วนแล้วแต่มีผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการรุกรานของทหารอังกฤษทั้งสิ้นภาพจึงได้ตัดกลับมาที่กลุ่มของฮาวิสที่ได้ตั้งแคมป์พักค้างคืนกันในป่าเพราะพวกมันไม่สามารถเดินทางต่อในตอนกลางคืนได้ มีลูกน้องของฮาวิสคนหนึ่งได้ร้องไห้ออกมาเพราะรู้สึกละอายใจต่อบาปที่ตัวของเขานั้นมีส่วนร่วมในการย่ำยีแคร์มิหนำซ้ำยังลงมือฆ่าสามีและลูกของเธออีกด้วย ฮาวิสที่เห็นแบบนั้นมันจึงรู้สึกโมโหเป็นอย่างมากและสั่งให้ลูกน้องหยุดร้องไห้สักทีไม่อย่างนั้นมันจะฆ่าเขาทิ้งซะซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้ทุกคนจึงได้แยกย้ายกันนอนพักผ่อน ในเช้าวันรุ่งขึ้นแคร์และบิลลี่ที่ออกเดินทางตามกลุ่มของฮาวิสจนได้พบกับรอยเท้าของพวกฮาวิสอีกครั้งบิลลี่จึงได้บอกกับแคร์ว่ากลุ่มของฮาวิสนั้นเพิ่งจะเดินผ่านทางนี้ไปเราสองคนอาจจะตามพวกมันทันในวันพรุ่งนี้ ในเวลาต่อมารุดลูกน้องตัวปัญหาของฮาวิสได้ไปจับตัวหญิงสาวผิวดำที่อยู่กับลูกน้อยมาจากในป่าเมื่อฮาวิสเห็นแบบนั้นจึงบอกให้รุดรีบปล่อยตัวเธอไปซะเพราะพื้นที่บริเวณแถบนี้เป็นของคนดำ การจับตัวหญิงสาวของพวกมันมาย่อมไม่ใช่เรื่องดีแต่รุดกลับไม่ยอมทำตามและพูดเกลี้ยกล่อมจนฮาวิสนั้นยอมใจอ่อนให้มันพาตัวหญิงสาวไปกับขบวนเดินทางด้วย ซึ่งแน่นอนว่าทั้งฮาวิสและรุดนั้นได้ผลัดกันรุมย่ำยีเธออย่างไร้ซึ่งความเมตตาปราณี ภาพจึงได้ตัดกลับมาที่ฝั่งของแคร์และบิลลี่โดยที่บิลลี่นั้นได้เล่าเรื่องราวในอดีตของตัวเองให้กับแคร์ได้ฟังว่าครอบครัวของเขานั้นถูกฆ่าตายจนหมดจากน้ำมือของทหารชาวอังกฤษเหลือเพียงแค่เขากับคุณลุงชาลีที่สามารถเอาชีวิตรอดมาได้ หลังจากที่พูดคุยกันเสร็จแล้วทั้งคู่ก็ได้ตัดสินใจนอนพักผ่อนด้วยกัน ก่อนที่ลูกน้องของฮาวิทที่เดินเฝ้ายามบริเวณนั้นจะเดินผ่านมาเจอแคร์ที่กำลังนอนหลับอยู่พอดีมันจึงได้พยายามทำร้ายร่างกายเธอและตะโกนเรียกพรรคพวกแต่โชคยังดีที่ได้บิลลี่เข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทันและใช้ไม้ฟาดไปที่หัวของมันจนสลบไป ในเช้าวันต่อมากลุ่มของฮาวิสได้ถูกโจมตีในระหว่างการเดินทางจากพวกคนผิวดำที่ตามมาช่วยเหลือหญิงสาวที่ถูกรุดจับตัวมาแต่ทว่าฮาวิสกลับยิงเธอทิ้งแล้วหนีไป และเมื่อกลุ่มคนผิวดำเห็นภาพแบบนั้นกับตาของตัวเอง พวกเขาต่างไล่ล่าตัวของฮาวิทอย่างเอาเป็นเอาตาย จนทำให้พวกมันหนีกระเจิดกระเจิงไปคนละทิศละทาง ในเวลาต่อมาหนึ่งในลูกน้องของฮาวิทที่กำลังวิ่งหนีการไล่ล่า ได้วิ่งมาบริเวณที่แคร์กับบิลลี่อยู่พอดี มันจึงถูกแคร์ใช้ไม้ปลายแหลมกระหน่ำแทงมาด้วยความโกรธแค้น ถึงแม้มันจะร้องขอชีวิตและขอโทษเธอก็ตาม แต่แคร์ก็ไม่ให้อภัยในสิ่งที่พวกมันได้ทำลงไป เลือดของมันได้สาดกระเซ็นติดตัวแคร์เต็มไปหมด หลังจากที่เธอแทงมันจนหนำใจแล้ว บิลลี่จึงได้มารู้ความจริงว่า แคร์นั้นไม่ได้มาตามหาสามีอย่างที่เธอพูดเอาไว้ตั้งแต่แรก แต่มาตามล่าตัวพวกของฮาวิส บิลลี่ที่รู้สึกว่าไม่อยากจะมีปัญหากับพวกทหารอังกฤษ จึงขอตัวและบอกลาแคร์ แต่แคร์นั้นก็ขอร้องให้เขาช่วย และได้เล่าความจริงทุกสิ่งทุกอย่างให้บิลลี่ฟัง ว่าพวกมันทำอะไรอะไรเอาไว้กับครอบครัวของเธอบ้าง และเมื่อได้รู้ความจริงทุกอย่างแล้ว บิลลี่จึงยอมร่วมมือกับแคร์และบอกกับเธอว่า ถ้าเขาเป็นเธอ เขาก็คงทำแบบเดียวกัน หลังจากที่ออกเดินทางไปได้สักพัก แคร์ก็หมดสติไป เพราะเธอได้รับบาดเจ็บในตอนที่ต่อสู้กับลูกน้องของฮาวิส บิลลี่จึงได้ช่วยเหลือเธอ โดยการทำพิธีกรรมของชนเผ่าทำให้แคร์นั้นได้สติกลับคืนมาอีกครั้ง แต่จู่ๆแคร์ก็ร้องไห้ออกมาไม่ทราบสาเหตุ บิลลี่จึงได้แต่นั่งมองและไม่พูดอะไรสักคำ เพราะเขาเข้าใจดีแล้วว่าจิตใจของผู้หญิงคนนี้ต้องแบกรับอะไรมาบ้าง ภาพจึงตัดกลับมาที่กลุ่มของฮาวิส ที่ตอนนี้ได้ใช้ลุงชาลีของบิลลี่นำทางให้กับพวกมัน แต่ลุงชาลีนั้นกลับหลอกพาพวกของฮาวิส เดินทางมาปล่อยทิ้งไว้บนภูเขา ทั้งๆที่รู้อยู่แก่ใจดีแล้วว่า ถ้าทำแบบนี้ลงไป พวกมันจะต้องฆ่าเขาอย่างแน่นอน แต่ชาลีก็ไม่ยอมสนใจ และสละชีวิตของตัวเอง เพื่อปกป้องหลานของเขาอย่างบิลลี่ และถือว่าเป็นการแก้แค้นในสิ่งที่พวกฮาวิสทำกับครอบครัวของพวกเขาอีกด้วย ลุงชาลีได้บอกกับพวกมันว่า นี่ไงล่ะดินแดนที่พวกแกอยากได้ อยากได้แค่ไหนก็เอาไปสิ ในตอนนี้มันเป็นของพวกแกทั้งหมดแล้ว เชิญครอบครองมันได้ตามสบาย ฉันไม่สนอะไรอีกแล้ว จากนั้นลุงชาลีก็หัวเราะออกมาด้วยความสะใจ จนพวกของฮาวิสนั้นต้องเข้ามาพยายามต่อรองให้ชาลี พาพวกมันกลับเข้าเส้นทางเดิม แต่ในระหว่างที่ฮาวิสกำลังเจรจาอยู่นั้น ลุทที่รู้สึกโกรธแค้น จึงได้ใช้ปืนยิงชาลีจนล้มลงตายคาที่ทำให้ฮาวิสโมโหเป็นอย่างมาก เพราะถ้าขาดชาลีไปสักคน พวกมันจะเดินทางต่อไปได้ยังไง ฮาวิสได้ต่อยหน้าลุทไปหลายที และบอกกับมันว่าเมื่อชาลีไม่อยู่แล้ว แกจะต้องเป็นคนนำทาง และพาทุกคนไปยังชายแดนเหนือให้ได้ ซึ่งถ้าแกทำไม่สำเร็จ แกจะต้องตาย ในเวลาต่อมาบิลลี่และแคร์ที่ได้สะกดรอยตามมาที่หลัง จนได้พบเข้ากับศพของลุงชาลีที่นอนจมกองเลือดอยู่ บิลลี่จึงร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ ที่ญาติคนสุดท้ายในชีวิตของเขาต้องมาถูกพวกทหารอังกฤษฆ่าตายแบบนี้ ซึ่งในตอนนี้นั้นจากความทุกข์ของบิลลี่ได้แปรเปลี่ยนเป็นความแค้น เขาได้บอกกับแคร์ว่าเขาจะยอมทำทุกอย่าง เพื่อที่จะได้แก้แค้นไอ้พวกสารเลวพวกนั้น ทั้งสองคนได้ตัดสินใจอ้อมไปดักหน้าขบวนเดินทางของพวกฮาวิสเพื่อที่จะจัดการกับพวกมัน แคร์ที่เห็นฮาวิสเป็นคนแรกจึงได้เล็งปืนหมายที่จะยิงใส่แต่กลับถูกพวกมันใช้ปืนยิงเข้าที่แขนทำให้ทั้งคู่ต้องรีบหนีตายไปซ่อนตัวหลังจากนั้นบิลลี่ได้บอกให้แคร์ซ่อนตัวเอาไว้ก่อนและรอเขาอยู่ตรงนี้เขาจะอ้อมไปเอาม้าของแคร์แต่บิลลี่ดันพลาดท่าถูกพวกฮาวิสจับตัวได้และถูกพวกมันบังคับให้ต้องนำทางแทนลุงของเขาที่ถูกฆ่าตายไปภาพจึงได้ตัดกลับมาที่แคร์ในตอนนี้นั้นเธอสลบไปเนื่องจากอาการข้างเคียงจากบาดแผลแคร์ได้ฝันเห็นสามีและลูกของเธอพร้อมกับคนอื่นๆที่ถูกฆ่าตายทำให้เธอตกใจสะดุ้งตัวตื่นขึ้นมาและออกวิ่งมาเรื่อยๆจนได้พบเข้ากับเขตชายแดนเหนือ แคร์ที่สามารถตั้งสติได้แล้วและเห็นว่าบิลลี่ไม่กลับมาเธอจึงออกเดินทางต่อเพียงลำพังเพื่อมุ่งหน้าตามไปล้างแค้นและช่วยเหลือบิลลี่ที่ถูกจับตัวไป ซึ่งบิลลี่เองก็ได้นำทางพวกของฮาวิสมาจนถึงชายแดนเหนือได้สำเร็จก่อนที่ฮาวิสนั้นจะสั่งให้ทาสคนหนึ่งใช้ปืนยิงบิลลี่ทิ้งแต่ทว่าเขาคนนี้กลับลังเลไม่กล้าฆ่าคนและได้ตัดสินใจยิงปืนขึ้นฟ้ามันเลยเป็นโอกาสให้บิลลี่วิ่งหนีเข้าไปในป่าได้สำเร็จ ฮาวิสที่รู้สึกโกรธแค้นเป็นอย่างมากจึงได้จัดการฆ่าทาสคนนั้นจนเหลือแค่ตัวมันเองกับลุสหลังจากนั้นบิลลี่กับแคลร์ก็ได้พบกันอีกครั้งทั้งสองคนจึงตัดสินใจเดินทางเข้าเมืองไปและบิลลี่ก็ได้พบกับม้าของแคลร์ที่ถูกฮาวิสขโมยไปเขาจึงได้ตัดสินใจเดินเข้าไปเอาม้าตัวนั้นคืนก่อนที่จะถูกฮาวิสกับลุสเจอตัวเข้า แคลร์ที่เห็นท่าจะไม่ดีจึงได้รีบวิ่งเข้าไปช่วยแต่กลับถูกฮาวิสใช้อำนาจและข่มขู่พวกเขาว่าให้รีบหนีไปจากเมืองนี้ซะเพราะที่นี่นั้นตนมีอำนาจสูงสุดต่อให้แคร์จะพยายามยังไงหรือไปร้องเรียนกับใครก็ไม่มีทหารคนไหนช่วยเหลือเธอได้อยู่ดี แคร์และบิลลี่จึงจำใจต้องออกจากเมืองมาพร้อมทั้งน้ำตาและในคืนนั้นเองบิลลี่ที่เห็นแคร์นอนโศกเศร้าเสียใจเพราะไม่สามารถทวงความยุติธรรมให้กับครอบครัวได้ เขาจึงได้ตัดสินใจแต่งชุดเป็นนักรบของพวกชนเผ่าผิวดำและถือหอกที่ทำจากไม้เดินทางไปยังบ้านพักของพวกทหารเพื่อตามหาตัวฮาวิทและล้างแค้นให้กับลุงชาลีพร้อมทั้งแคร์ด้วยโดยที่เขาไม่บอกกล่าวให้เธอรู้แม้แต่คำเดียวและเมื่อแคร์ตื่นขึ้นมาและไม่เจอบิลลี่เธอจึงรู้ได้ทันทีเลยว่าบิลลี่จะต้องออกเดินทางไปฆ่าฮาวิทเพียงลำพังแน่นอน เธอจึงรีบตามบิลลี่เข้าไปในทันทีและเมื่อแคร์มาถึงแคร์ได้ตะโกนบอกบิลลี่ว่าอย่าเข้าไปในบ้านพักทหารเพราะมันอันตรายมากเขาอาจจะถูกฆ่าตายก่อนที่จะลงมือสังหารฮาวิสแต่บิลลี่หาได้ฟังเธอไม่เขาได้เดินถือหอกเข้าไปแทงฮาวิสในขณะที่กำลังมีอะไรกันกับผู้หญิงจนทำให้หญิงสาวคนนั้นต้องร้องออกมาด้วยความตกใจ และเมื่อรุธได้ยินเสียงร้องจึงเดินถือปืนออกมาและยิงเข้าไปที่ท้องของบิลลี่หนึ่งนัดแต่ปืนกลับไม่สามารถทำอันตรายบิลลี่ได้เลยแม้แต่น้อยบิลลี่จึงเดินตรงเข้าไปหารุธและใช้หอกพุ่งแทงเข้าไปที่คอของมันอย่างจัง แคร์ที่วิ่งตามมาที่หลังและได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วจึงได้รีบพาตัวของบิลลี่ควบม้าของเธอหนีไป ทั้งสองคนได้ควบม้าหนีไปจนถึงเช้า จนได้พบกับชายหาดแห่งหนึ่ง แสงตะวันในยามเช้าได้สาดส่องขึ้นมา เปรียบเสมือนการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของพวกเขาทั้งสองคน หลังจากที่ต้องเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ร้ายๆและทวงคืนความยุติธรรมให้กับครอบครัวของตัวเองได้สำเร็จ ทั้งบิลลี่และแคลร์ได้ปักหลักใช้ชีวิตที่นี่ ที่ที่ซึ่งปราศจากสงคราม ปราศจากการแบ่งแยกสีผิว และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตราบชั่วนิรันดร์ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ สำหรับภาพยนตร์เรื่อง The Nightingale นะครับ เป็นผลงานภาพยนตร์ดราม่าระทึกขวัญ แนวล้างแค้นสุดจิตตก ของผู้กำกับ The Babadook จัดว่าเป็นภาพยนตร์แนวล้างแค้นที่ดูแล้วดำดิ่งมาก มันทั้งหดหู่และปวดตับอย่างถึงที่สุด ผมไม่แปลกใจเลยที่เกินครึ่งของคนที่ได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้ในรอบปฐมทัศน์จะก่นด่าผู้กำกับเสียงหลง ว่าคุณทำแบบนี้ได้ยังไงทำไมตัวของนางเอกถึงต้องโดนย่ำยีซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งทางผู้กำกับก็ตอบเพียงสั้นๆว่า สิ่งที่นำเสนอในภาพยนตร์เรื่องนี้คือความจริง และความจริงนั้นไม่ได้อ่อนโยนเหมือนในภาพยนตร์ เรียกได้ว่าตอกอารมณ์คนดูจนถึงกับหน้าหงาย และสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ถึงแม้เนื้อหาของมันจะดูรุนแรงมากๆ แต่ผมก็อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสลองสัมผัสมันดูสักครั้ง และเวอร์ชัน uncut ของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากจริง ๆ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง The Nightingale หากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบายครับ